อ่ะพี่เปิ้ลอัปเดตล่าสุดไล่อัปเดตของอัปเดตเลยเมื่อกี้นี้เอง
ครับก็ หลังจากที่เราเราก็อาจจะเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งนะฮะที่เป็นตัวแทนของนักกีฬาทีมชาติไทยที่ไปสร้างชื่อเสียง
อืม
ทำสถิติเป็นอันดับหนึ่งของโลกในรอบ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ชนะแชมป์อย่างอเมริกาได้นะครับตอนนี้เจ็ตสกีเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเนี่ยนักกีฬาเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินเหรียญทองแดงทั้งหมดเลยก็แบบดีใจมากนะครับที่สร้างชื่อเสียงแต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ที่ทุกคนก็แอบแอบฝันไว้นะแอบหวังไว้ก็คือเรื่องของเงินอัดฉีดด้วยเพราะแต่ละคนเนี่ยลงเงินไปเป็นคนหนึ่งก็โอ้โห
อืม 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 ค่ะ อืม ลงทุนเยอะเนาะอืม
เป็นหลักล้านนะฮะหลักล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็แอบแอบคิดว่าน่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ทีนี้ก็ก็ยังมีความสับสนกันอยู่นะฮะว่าเอ๊ะตกลงจะได้ไหมทำไมยังไม่ได้อีกหรืออะไรเงี้ยฮะก็ก็หลายๆคนก็บ่นมาก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวมาก็กลายเป็นว่าพี่เปิ้ลไป
อืม ค่ะ อืม
ไฟหรืออะไร
ไป
เราก็แอบบ่นเหมือนเพื่อนๆนักแข่งกันแหละนะฮะที่ได้มาปรากฏว่าทางผู้ใหญ่นะฮะสมาคมก็ตามเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะฮะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยทั้งทางด้านกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับท่านก็เรียกเข้าไป
อืม
ปรับความเข้าใจ
อืม
ไปแจงให้ฟังว่าใจเย็นๆ
อืม
ใจเย็นๆนักกีฬาเพราะว่าเออมันมีขั้นตอนมีระเบียบของการการมอบให้นะฮะเขาภูมิใจ
อืม
เขาดีใจกับเราด้วยที่เราไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติเขาไม่ไม่เพิกเฉยแน่นอน
อืม
เพียงแต่ขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะหลุดขั้นตอนอะไรบางอย่างไปบ้างเขาก็
ทำให้ล่าช้าเหรอ
ใช่ฮะมันเป็นเรื่องเทคนิคของกระบวนการแบบเขาเรียกอะไรระบบ
งบประมาณเอกสารต่าง
งบประมาณเอกสารอะไรพวกนี้ซึ่งเขาเขามันมีการตกหล่นกันจริงๆ
ๆค่ะ
นะฮะเขาก็เลยผู้ใหญ่เนี่ยน่ารักมากเขาก็บอกว่าเขาเห็นแล้วล่ะว่าศักยภาพคนไทยอ่ะ เราทำได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นงบประมาณของกองทุนพัฒนา กีฬาแห่งชาติเนี่ยมันมีอยู่นะฮะมีอยู่ที่คอยจะทำให้กีฬาทุกวงการเลยเนี่ยมีทุนเพื่อไปไปไปสร้าง
ค่ะ
สร้างให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นแล้วก็สร้างชื่อเสียงประเทศไทยได้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเตรียมไปแก้ไปดูเข้าไปดู
อืม
ข้อพิจารณา
ว่ามันติดอะไรตรงไหนแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งเขาก็เห็นแหละว่ามันมันเรื่องขั้นตอนเนี่ยกระบวนการเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจัดการให้
ค่ะ ให้มันรวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ยคะ
ให้มันรวดเร็วขึ้นแล้วก็แล้วก็เอ่อในปีต่อๆไปก็คงไม่ให้เกิดการผิดพลาดในเรื่องของขั้นตอนอะไรพวกนี้อีกนะฮะซึ่งมันเราเราไม่ได้โทษใครนะฮะเพราะว่าเจตนาแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจมากๆอยู่แล้วแล้วทุกคนก็ยินดี
อืม อืม อืม
แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของนักกีฬาไม่ใช่เฉพาะวงการเจ็ตสกีนะฮะทุกวงการกีฬาทุกประเภทในประเทศไทยจะต้องได้รับสิทธิ์นี้
อืม อืม อืม
เหมือนกันโดยเท่าเทียมกันทุกๆคนครับ
อืม ตอนนี้เรียกว่าเรียกว่าได้แล้วใช่ไหมพี่เปิ้ลหรือว่ายังรออยู่
แสดงว่าได้รับการ ยืนยันไปแล้วใช่ไหม
ยังยังรออยู่ฮะยังไม่ได้เดี๋ยวถ้าได้แล้วจะบอก
แต่ว่าความคืบหน้ามัน
เออ
ดีขึ้นชัดเจนขึ้น
ชัดเจนขึ้นมากครับ วันนี้เพิ่งไปคุยมานะฮะ ก็ผู้ใหญ่นะฮะ ไม่ว่าจะท่านรองหรือว่าคุณหญิงที่ดูแลรับผิดชอบตรงนี้อยู่เนี่ย ท่านก็ออกมาอธิบายแล้วก็ทุกคนก็เคลียร์นะครับแล้วก็เพียงแต่ก็เราเข้าใจแหละว่ากระบวนการมันเป็นมันเทคนิคมันผิดคาดเคลื่อนนิดหน่อย
อืม อืม
ก็เดี๋ยวท่านจะมาจัดการแล้วก็แก้ให้
เออพี่เปิ้ลหลังจากตอน
นะฮะ
พี่เปิ้ลเป็นกระบอกเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น
อืม
ก็ก็ คือเราเราเราไม่ใช่เราคนเดียวอ่ะนักแข่งหลายๆคนเขาก็ เขาก็ออกมาพูดด้วยอะไรเงี้ยฮะเพียงแต่เราอาจจะอยู่ในสื่อแค่นั้นเองนะฮะจริงๆแล้วก็เท่ากันหมดแหละฮะก็อย่างน้อยเราก็ดีใจนะเพราะว่า
อืม อืม
มันทำให้เอ่อกระบวนการอะไรที่มันแบบในในใน ระเบียบอะไรที่มันเนี่ยมัน
อืม
มันควรจะเร็วขึ้นในในทุกองค์กรน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เขาตั้งใจเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจใช่ฮะ
เออ อืม ใจ เออแล้วหลังจากเขตพี่เปิ้ลที่เปิ้ลออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ทางเจตสกีเนี่ยมันมีกีฬาอื่นเขาเข้ามาแบบขอพี่เปิ้ลขอช่วยเหลือหน่อยช่วยพูดแทนเขาหน่อยอะไรเงี้ยมีไหมคะ
เยอะ เยอะมากหลายกีฬาไม่ว่าจะเป็นพาราลิมปิกนะฮะ
อืม
มวยเอ่อฮอกกี้มั้ง
เออ
แล้วก็อะไรเรือพายอะไรพวกเนี้ย
เออ
เยอะมากที่เข้ามาโหยพี่เปิ้ล ขอบคุณมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็
อืมอืม
หวังเอาไว้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเจ็ตสกีนะฮะ
อืม
มันต้องได้รับการสนับสนุนดูแลอย่างทั่วถึงจริงๆในทุกประเภทของกีฬา
อืม อืม
นะฮะอันนี้ต้องต้องต้องดีใจดีใจที่ได้พูดออกมาตอนแรกว่าจะไม่พูดแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าใช่สิก็ลูกมึงได้ก็มึงก็อยากได้เงิน
เออ
ผมบอกว่าเฮ้ย อย่าอย่าพูดคำนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียใจนะฮะเพราะเราตั้งใจไว้เลยเราจะทำให้กับทุกๆคนในประเทศไทยของออก้าเนี่ยถ้าได้เงินอย่างที่พูดมาแล้วเนี่ยผมจะแบ่งเงินเอาไปเป็นทุนมอบให้กับนักกีฬาในชนบทเยาวชนนะฮะคนที่มีด้อยโอกาสหรือไม่มีโอกาสไม่มีทุนเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม
ผมจะแบ่งให้เขาเอาไปเป็นทุนทั่วประเทศเลย
เออ
นะฮะ
แล้วถ้าหลังจากนี้มันเรื่องมันยังเงียบสองสามเดือนผ่านไปอะไรเงี้ยพี่พี่เปิ้ลมี deadline ไหมว่าถ้ามันยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเราจะต้องออกมาอีกครั้งหนึ่งหรือไง
ก็มี deadline นะฮะต้องได้พรุ่งนี้
เลยเหรอะคะ
ล้อเล่นบ้า
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ไม่ก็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 ขอเรียนท่านไปว่าบอกว่าก็ถ้ารีบหน่อยก็ดีเพราะว่ามันมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่รอเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นซีเกม
อืม ค่ะ
นะฮะซีเกมมีอีกกีฬาหลายประเภทออก้าเนี่ยกำลังจะแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาติเดือนหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
เฮ้ยโอเคล่ะมีงบไม่มีงบไม่รู้สปอนเซอร์คนไหนใจดีสนับสนุนได้เลยนะฮะทุกๆทีมนะครับทุกๆนักแข่งตอนนี้เด็กๆทุกคนนอกจากกำลังใจแล้วก็ต้องการทุนมา ให้เขาไป ซื้ออุปกรณ์กีฬา
อืม
ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ก็ไม่ได้เร่งนะครับ แต่รีบหน่อยก็ดี ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะฮะแจ้งมาทางพี่เปิ้ลได้เลยนะครับ
อืม
หรือไม่ก็เพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
ฮะไปทำไมฮะ
ไม่ <laughs> รู้
ไม่ต้องไปกับเขา
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวกัน
เออเออมาหาเปิ้ลนะฮะมา
เออ
มาหาเปิ้ลต้องรอดนะครับก็
เออ
ถ้าเรื่องกีฬาก็มามาบอกพี่เปิ้ลได้
ปรึกษาได้
เพราะว่าตอนนี้เราก็รู้จักผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็เริ่มเข้าใจพวกเราแล้วล่ะ
เออ
บอกเลยว่ากีฬาไทย ไปไกลถึงระดับโลกในทุกๆอันแน่นอนครับ
เออ
ถ้าเปิ้ลได้เป็น
เป็นอะไรฮะอันนี้จะหาเสียงเลยเหรอฮะ
<laughs>
เออเป็นอะไรฮะ เป็นกระบอกเสียงให้
ได้ ไม่ไม่
เออ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลมองว่า
ถ้าถ้าเปิ้ลถ้าถ้าเปิ้ลได้เป็นสามีที่ดีของจูนอย่างนี้ตลอดไปอ่ะ
เออเอออุ้ยงงเลยทีนี้ พี่เปิ้ลแล้วยังมองมองว่าเออมันเป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมคะที่ทำให้แบบวงการกีฬาไทยมันค่อนข้างแบบช้ากว่าหลายประเทศเพื่อนบ้านแล้วตอนนี้เพราะส่วนหนึ่งมันเพราะแรงอัดฉีดหรือว่าอะไรใดๆพวกนี้ด้วยที่มันล่าช้า
คือ คือพี่เปิ้ลว่า อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่กีฬาบางประเภทมันมันช้าแล้วก็สู้ต่างประเทศไม่ได้ก็
อืม
บางทีเนี่ยเรา เราก็ต้องดูตัวเราเองด้วยนะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า สู้เขามาตั้งนานหลายปีแล้วทำไมไม่ได้เข้าไปอยู่ในระดับโลกสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม อืม
ไปถึงระดับโลกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ
อืม
ทั้งตัวนักกีฬาทั้งทีมงานโค้ชสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทั้งองค์กรทั้งหลายแหล่พวกนี้มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกๆจุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่า ถึงเขาจะไปไม่ถึงแต่ จงให้กำลังใจและสนับสนุนเขากันอย่างเต็มที่เถอะฮะ
อืม
วันนี้ไปไม่ถึงเดี๋ยววันหน้ามันจะต้องไปถึงให้ได้เหมือนเจ็ตสกีเราอะเราสู้มายี่สิบกว่าปีนะฮะปีแรกๆเนี่ยเรายังอยู่แบบลังท้ายๆอยู่เลยจนมาวันนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้กีฬาประเภทอื่นเหมือนกันนะฮะทำได้เหมือนกัน
อืม
เชื่อพี่เปิ้ลทุกคนทำได้
อืม อืม
ฮะคนเท่ากับคนครับ
เป็นยังไงบ้างน้องเตรียมแข่งทัวร์นาเมนต์เตรียมตัวยังไงฝึกซ้อมยังไงบ้างกับการเรียนแบ่งเวลายังไงครับพี่เปิ้ล
ตอนนี้ออก้าก็เป็นตัวแทนนักแข่งกรุงเทพมหานครนะฮะ
อืม
ในการกีฬาแข่งขันเยาวชนแห่งชาติที่นครสวรรค์เดือนหน้านะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นปีแรกของออก้าที่ที่เป็นตัวแทนของชาวกรุงเทพมหานครดีกว่านะครับหลังจากเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปได้แชมป์โลกมาแล้วอันนี้ก็ต้องไปแข่งกับนักแข่งเก่งๆหลายจังหวัดเลยเยาวชนนะฮะไม่ว่าโอ้โห
อืม ค่ะ
จากภาคเหนืออีสานกลางใต้มากันหมด
อืม
ก็มาลุ้นกันนะว่าออก้าจะจะคว้าเหรียญทองมาให้ชาวกรุงเทพมหานครได้หรือเปล่า
อืมอืม
นะฮะตอนนี้ออก้าก็ซ้อมหนักซ้อมหนักขนาดแบบไม่สบายอ่ะ
เออ
เพราะว่าเราเป็นกีฬากลางแจ้งไง
ค่ะ
ทีนี้เราก็เอ๊ะทำไมลูกเรา ไอบ่อยมีเสลดเรื่อยเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็แหย่จมูกเอ๊ะเป็นโควิดหรือเปล่าวะ
อืม อืม อืม
ปรากฏว่าแม่ตั้งไว้ ฝุ่น พี เอ็ม หรือเปล่า
เออเออ
เพราะกีฬาเรามันจะไปซ้อมในที่ร่มมัน
ไม่ได้
มันไม่ได้ไงมันต้องไปบึงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เกี่ยวเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มีผลเหมือนกันนะ
อืม
ใช่แต่ทีนี้ด้วยด้วยความที่เขาแข็งแรงเขาเป็นเขาก็จะเป็นแป๊บเดียวไอ้เขาแค่เขาแค่กินยาเดี๋ยวก็หายพักฟื้นแล้วซ้อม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 และซ้อมและซ้อมและซ้อมอย่างเงี้ยฮะก็ก็เป็นอยู่ฮะ
เออ เออ ก็คาดหวังเนาะ ยังไงก็อยากได้ให้แชมป์มา
คาดหวังมากเพราะว่าเป็นปีแรกของออก้านะครับที่เราเราเรากำลังจะเป็นตัวแทนนักกีฬากรุงเทพสมัยก่อนเคยเคยฝันตอนเด็กๆไงว่าเราจะได้เป็นตัวแทน
เออ
นักแข่งกรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์แห่งชาติไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็ไม่เคยทำได้แต่มาวันนี้เขามีโอกาสทำได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น
ให้ทำแทนพ่อเนาะ
เขาทำแทนพ่อนะฮะก็อยากจะให้ทุกคน
อืม
ฝากแรงใจนะฮะชาวกรุงเทพมหานครเชียร์ออก้าและทีมกรุงเทพมหานครทุกคนและที่สำคัญคือทุกๆจังหวัดมีคนเก่งของจังหวัดคุณอยู่
อืม อืม เออ
สนับสนุนเขา
เออ
เชียร์เขาให้มาชนะออก้าให้ได้ครับ
เออ อุ้ยท้าทายเลย
มาดิ
เออ
มา
เอางี้ดีกว่า ออก้าถามว่า
มา
พ่อให้อัดฉีดอะไรบ้าง
เออเออตอนนี้ก็อัดฉีดอู้คุดขนขนลุกเลย ตอนนี้ก็ออก้าเขาขอขอเครื่องเล่นเกม
เออ เออ
ตอนแรกขอเงินเติมเกมใช่ไหม
เออ
ตอนนี้หนักข้อขอเครื่องเล่นเกมเลยใช่
ขอเครื่องเลย เออ